ค่ะ สั่งอะไรมั่งนะคะ ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ มานำเสนอนำมาแบ่งปันนะครับ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมซีลเดิมนะครับ
ไอ้โอมหยุด เอาหมอนมาวางนี่
ผมไปเล่นชกมวยดีกว่า
ไปเล่นข้างนอกไป
เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ครับ
เอาอะไรบ้างนะคะ
จัดสร้างปีสองห้าหกสามครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสามครับ
ใช่ไหมคะ
แบบนี้ มันได้พวกผมอะ
เสือเอาสองร้อยห้าสิบนะคะไม่เอาบาท
จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ เหรียญเสมาเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ
อะไรนะคะ เอาเอาสองร้อยห้าสิบค่ะ
ปีสองห้าหกสามนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับ แบ่งบูชาองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แบ่งบูชาองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
ได้ค่ะ เอาอะไรอีกไหม
เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญเสมาเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ พ่อรวยวัดตะโกนะครับ
เอาหลวงปู่เอี่ยม
เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ไหมคะ
พร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ โอเคนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ
อะไรนะคะ
รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ
มีหลวงปู่เอี่ยมมีเนื้ออัลปาก้า
ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ
อัลปาก้าสองร้อยห้าสิบทอง
โอเคนะครับ